เพราะ7-8 ขวบอย่างเงี้ยเวลาเรียนบางคนก็กระโดดน่าเห็นน่ารู้สึกเฮ้ยเด็กคนนั้นฉลาดแต่กลายเป็นว่าพอคุณครูแบบผู้ใหญ่อะคือเขาเข้าใจว่าเด็กจะตั้งใจคือนั่งนิ่งๆไงอยู่โฟกัสกับบทที่สิ่งที่เขาสอน
มันมีงานวิจัยอยู่อันหนึ่งนะที่เขาแบบยกตัวอย่างเปรียบเทียบอะเหมือนกับเราทุกคนเรามี brain wave เหมือนคลื่นสมองที่มันอยู่คนละความถี่กันอยู่แล้ว แล้วการที่เราจะ
อืม
take action อะไรออกมา เช่นการพูดการอธิบาย หรือแม้กระทั่งการตั้งใจฟังอะมันก็จะสะท้อนออกมาจาก brain wave ในร่างกาย ซึ่งบางคนอาจจะแบบถี่มาก บางคนอาจจะแบบ loop กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเนิบๆหน่อย ซึ่งสิ่งเนี้ยมันต้องเอามาเปรียบเทียบในขณะที่ตอนเรียนและตอนสอน ยกตัวอย่างเช่น ผมเป็นคนที่แบบอาจจะมีคลื่นความถี่ที่แบบเหมือนถี่มากๆ มันทำให้ผมแบบพูดเร็ว ผมคิดได้ผมพูดพูดพูดใส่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 แต่บังเอิญพี่นาฏกับพี่ก้อยอ่ะมี brain wave ที่มันไม่เหมือนกับผม อาจจะแบบเป็น loop กว้างๆหน่อย ยาวมาอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนการที่เราจะสื่อสารอะไรบางอย่างออกไปเนี่ย คนรับสารอ่ะคือมันต้องแบบเป็นคลื่นความถี่เดียวกัน หลักการคล้ายๆกับ FM อ่ะไอวิทยุอะครับผม
อืม
มันพอมันเจอกันมันถึงจะ synchronize แล้วมันก็เข้ามาแบบเหมือนเป็นเส้นเดียวกันมันเหมือนแบบถ้าเป็นเกิดสิ่งนั้นขึ้นมามันเหมือนมันจะส่งต่อไปตรงๆเลยอะแล้วเราก็จะเหมือนแบบไฟออกตาแบบโอ้โหรับความรู้แบบโหลดแบบสุดๆเลยประมาณอย่างนั้นอะแต่บังเอิญถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจสิ่งนี้ใช่ปะไม่เข้าใจที่ว่าคลื่นความถี่ของสมองของเราอะคือมันแบบมันต่างกัน
อืม
พอมันต่างกันเนี่ยสมมุติว่าพี่นาฏตั้งใจมากๆพี่ก้อยไม่ตั้งใจ แต่คลื่นความถี่คล้ายๆกันนะอาจจะไม่เป็นแต่คล้ายๆกันเหนื่อยๆหน่อยช้าๆแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก้อยไม่ตั้งใจ พี่ก้อยก็จะไม่สนใจถูกปะคลื่นความถี่ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย ความรู้มันก็จะเหมือนกับว่าได้ยินไหมอยู่ได้ยิน แต่มันจะไม่ sync เข้าไปแล้วมันจะแบบเป็นคลื่นเดียวกัน เนื้อหามันเลยไม่ถูกส่งเข้าไป พี่นาฏเป็นเด็กตั้งใจ
อืม
แล้วมีความสนใจว่าเฮ้ย
อืม
วิชาเนี้ยคือจะเอาจริงแล้วเมื่อคืนสัญญากับตัวเองเทอมนี้จะต้องแบบเหมือนได้อะไรแบบเนี้ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคลื่นความถี่ของพี่นาฏกับคนสอนมันไม่ตรงกัน โดยธรรมชาติของเราอ่ะพี่เจออะไรที่มันน่าตกใจหรือที่มืดๆอ่ะคือพี่ตกใจข้างในพี่จะใช้เสียงกลบความตกใจในตัวของตัวเองมันคือปรากฏการณ์ที่ไม่ต้องมีใครมาสอนคุณแต่คือคุณจะรู้โดยธรรมชาติของคุณเองคำอุทานของเราแต่ละคนมันก็อาจจะต่างกันแต่คำอุทานมันเปลือกนอกแต่ข้างในมันคือสิ่งที่เราแสดงออกมาเพื่อกลบความรู้สึกมันเป็นธรรมชาติมันเหมือนกับการที่เรามีความตั้งใจอ่ะแล้วคลื่นความถี่ข้างในมันไม่ sync จะทำให้มัน sync ทำยังไงพี่ก็ต้องเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อให้มันสร้าง vibration หรือว่าความถี่ให้มันแบบถี่ขึ้นอ่ะเพื่อให้มันรับกับคลื่นความถี่ของคนสอนอันเนี้ยเข้าไปได้อันนี้คือหลังม่านนะหลังม่านในความเข้าใจแต่หน้าเวทีหน้าฉากมันคือยังไงพอผมโอ้โหใส่เต็มแบบสอนแบบพูดแบบรัวๆเลยแบบโหกำลังมันผมเห็นพี่นาฏกำลังแบบ นั่งควงปากกาเขย่าขาบ้างแบบขดุกกระดิกแบบขอเดินได้ไหมยุกยิกเงี้ยนิ่งๆนิ่งๆนั่งลงนั่งลงนี่เรากำลังแบบทำลายความตั้งใจของเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังทำลายอยู่นะ
อืม
แต่จริงๆน้องเขาคนนั้นน่ะหรือพี่นาฏอ่ะกำลังพยายามอยู่เข้าใจปะเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราจะสร้าง ความถี่อ่ะให้มันซิงก์กับคนสอน